สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว Facebook แล้วก็ YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ทางร้านส.แผ่นดินทรัพย์นะครับ ก็ได้นำแกลบดำนะครับ มาจะส่งให้ลูกค้าที่ตำบลนาโกนะครับอำเภอกุชินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวเราไปดูกันครับท่านผู้ชมวันนี้ว่า แกลบดำจะเป็นยังไงนะครับ แต่รับรองครับแกลบดำจากทางร้านเรา สวยแน่นอนนะครับ คุณภาพใช้ได้ ปลูกผักสวยปลูกต้นไม้สวยนะครับ ใส่ไร่ใส่นาได้หมดนะครับ หรือจะ เอาไปทำปุ๋ยก็ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าบางท่านนะครับ ก็ สั่งไปทำปุ๋ยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการลงแกลบของเรากันเลยนะครับ นะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการลงของ ทางร้านเรานะครับ ก็รถมีดัม เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อแกลบนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใช้ได้เลย สำหรับของลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็ จะใช้แกลบมาใส่สวนนะครับ ใส่แปลงข่า แล้วก็จะ เอามาทำการเพาะนะครับ เพาะกล้าข้าวด้วย แกลบของเราสามารถใช้ได้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับ ที่กำลัง มองหาแกลบอยู่นะครับ แกลบดำทางร้านเรามีขายนะครับ ติดต่อมาได้ที่ เบอร์โทร 096 นะครับ 346 2646 นะครับ 096 346 2646 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ไว้ให้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ ก็ ทางร้านเรานะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ